อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ว้าว ว้าวคืออะไร
เป็นไรแล้วดีละ
อันนี้คือลองทำแล้ว
จานที่ตัก
เฮ้ย
เอ้ยอย่าพึ่งจออย่าพึ่งจอ เดี๋ยวลูกก็ก่อน
รอแป๊บนึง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 
โอ้โหโคตรไวเลยว้าว
ว้าว
ใครดูนี่เตรียมเจาะเจาะ
มางี้มางี้
อ้าวเริ่มหรือยัง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับ hgonkai channel นะคะ วันนี้มาอยู่กันในช่วงเช้านี้กินอะไร
มาแล้วเช้านี้กินอะไร
มาแล้วนะคะอีพีหนึ่งนะคะเป็น อี พี หนึ่งและ อี พี ศูนย์
เออ อี พี หนึ่งเลย
วันนี้มาพบกับไข่กะทะค่ะทุกคน
ไข่กระทะก่อนที่จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมเราได้ทำการทำเป็นแบบนี้มาแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นครับพี่เจี๊ยบ
ฮะ คือมันทำในกระทะไงแล้วมันออกไม่ได้ไงคะ
เราตักออกจากจานไม่ได้เราก็เลยต้องเอามาเป็นชุดๆแบบนี้ใช่เห็นไหมคือเราลองทำแล้วในกระทะเขาต้องเสิร์ฟพร้อมกระทะใช่ไหม
ก็เลยเป็นแบบนี้ คือ ไม่มีกระทะ
แต่เรามีกระทะใบเดียว
น้ำท่วมไปซื้อไม่ได้
<laughs> ไปซื้อกระทะไม่ได้
ก็เลยต้องใส่จานวันนี้
เออแล้วก็ที่เหลือเราก็เลยเอามาทำเป็นชุดๆแล้วเดี๋ยวเรามาจัดข้างนอกเอาโอเค
ได้ค่ะ มา
เอาเลยเริ่มจัดเลยครับน้องเดลหิวแย่แล้วเตรียมอุปกรณ์รอเลยดูดิเนี่ยเดินเดินแบบวนรอบโต๊ะเลย
As these seasons keep on changing, life goes on and on and on.
โอเคจัดจานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเตรียมเครื่องดื่มกันอีก เล็กน้อย ฝีมือพี่เจี๊ยบนะครับวันนี้พี่เอฟยืนดู พี่เอฟเป็นตากล้อง
หลังจากที่วันนั้นนะคะทุกคนได้พี่เอฟสั่งไอตัวนี้
เครื่องทำ
เครื่องชงกาแฟ
ชงกาแฟ
แล้วไงแล้วไง
เราเพิ่งมีกาแฟเม็ดที่จะชงกินวันนี้ เรารอมานานมากรอเม็ดกาแฟเพราะว่าตอนเราสั่งเครื่องอะแล้วเราก็เลื่อยเฉยไง
เออ ว่า
ไม่ได้สั่งเม็ดกาแฟมาสั่งมา
ไม่ได้สั่งไม้กาแฟ
สั่งมาจากเครื่อง ก็เลยไม่มีกาแฟชงกิน
อ่า
วันนี้เราได้ละ
อันนี้เพิ่งจะได้เม็ดกาแฟนะคะ แล้วก็จะลองชงครั้งแรกนะคะทุกคน แล้วก็ไปกินกับไข่กระทะเมื่อกี้นะคะ
ใช่เรามี
ที่เจี๊ยบจัดจานไว้นะคะ
ละเอียดเลยแป๊บเดียวเองนี่เครื่องปั่นแบบอัตโนมัติ
มันก็มีทางไป พวกชงกาแฟ พวกเครื่องกาแฟ พวกแบบ handmade ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวจะซื้อใหม่
แบบทำมืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะ
เครื่องเขาก็ชงง่ายอยู่เนาะ
จะซื้อแบบชงมืออ่ะใช้มือทำอ่ะ
ไงคะเป็นไงคะ
เครื่องเขาก็ดีนะ
เครื่องเขาก็ดีนะ แต่เราทำไม่ค่อยจะเป็น
ใช่ต้องใช้เวลาศึกษา
ตอนนี้เด็กๆรอกินแย่แล้วค่ะ
หรอ
หิว หิว หิว
หิวแย่เลย พ่อก็บุญเลย
เดี๋ยวต้องตีฟองนมอีกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
อย่าคาดหวัง
เพราะว่าทำไมมันจะได้เป็นครั้งๆคราว
บางครั้งก็ฟองเยอะบางครั้งก็ไม่มีฟองเลย
ๆเหรอ ต้องเอาใจช่วยหน่อยนะคะ
รอ ใช่รอก่อนแป๊บหนึ่ง มาดูกันนี่ครับปืด
เอ๊ะนี่ฟองเต็มแก้ว
โอ้ ย
โอ้
เลย
นี่ของพี่แทนเหรอ
อันนี้กาแฟค่ะ พี่แทนกินได้อยู่
สรุปกาแฟแก้วนี้มีแต่ฟองนมไม่มีกาแฟเลย
อ๋อ โอ้ อันนี้ยังวาดไม่ได้นะคะทุกคนมือใหม่
ไง โอ้โหยังวาดไม่เก่งขนาดนั้น
เย้
อ่า
อ่าแทนจะกินกาแฟ อันนี้ให้แทนไปเลยแก้วแรก นี่
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
ผู้ทดลองแน่น
ร้อนนะลูก
ระวังร้อนนะร้อนมาก
เอาไปนั่ง
ลอง
ป่ะ
ไปตั้งก่อน
นี้ปุ๊บมีหนวดไหมปุ๊บ
เอา
เอาไปตั้งก่อนไปตั้งก่อนร้อน
มีหนวดไหม ไม่ลองให้เดมแทนปุ๊บมีหนวดไหม เอ้
เย้
ยจะได้จะได้
ไปยาไปร้านคาเฟ่กัน เนี่ยแทนจะไปคาเฟ่เหรอเช้าเนี้ย
อืมคาเฟ่
เอาเดี๋ยวไปด้วยเหรอ
ไป
อ้าวไปคาเฟ่เหรอเนี่ยเช้าเนี้ยนะ
ไปคาเฟ่ไหนกันแม่ไปด้วยได้ป่ะ
นู่นเลยคาเฟ่นี้ มีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ นี่ไง คาเฟ่บ้านมนคีรี
ไหนอะ โอ้ย
เออ
เราจะพาเดินวนทำไมเนี่ย
จะเดินเข้าบ้านมากินคาเฟ่
อ๋อคาเฟ่ของ
นี่ไง
ของบ้าน hgonkai
เอ๊ะถึงแล้วคาเฟ่
นี
นี่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
่ ของเดลเหรอ
อันนี้โมเดลจะกินแล้วนะคะ
โอ้
นี่ อ่ะ ลองกาแฟที่ว่าคาเฟ่ของคุณพ่อเป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อย
มัน
มันนัว
เออ
มันนัวอยู่
ฟองเยอะ มาทุกคนมากินไข่กระทะกับกาแฟพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ
นี่ถ่ายดูบรรยากาศตอนเช้าสวย
ืม
สวยอยู่ สวยอยู่
อืม
นี่ วันนี้อากาศสดใสมาก
อันนี้เหยาะไหม
เดี๋ยวเป็นไงบ้างครับ อร่อยงามๆ
งำงำงำ
กินให้หมดนะ
งำงำงำ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
อุ้ย
ว้าว กินเองด้วย
ว้าว ว้าว
ทุกคนคะ แก้วที่หนึ่งผ่านไปประมาณสิบนาทีนะคะ แก้วที่สองยังไม่ผ่านยังไม่ได้เลยนะคะทุกคน
ไอ้ เสร็จไปสองแก้วแล้ววันนี้แก้วสุดท้ายโอ้โห
เสร็จไปสองแก้วแล้ว โอ้ คนนั่งรอกินก็นั่งรอแบบโอ้โหหิว ตอนนี้ท้อง กิ่วไปหมดแล้ว เราเข้าใจเลยนะคะว่าทำไมเราไปนั่งตามร้านกาแฟแล้วทำไมเขาทำนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนาะนานมากเลยพอเรามาทำเองแล้วแบบ
เออ ดูสิมันประณีตเนาะ
เหนื่อยเลยอ่ะ เหนื่อยแล้วนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวกินอะไร โอ้โห กินไปตั้งเยอะแล้วนี่หว่า
โอเค
โอ้ยกาแฟได้กันหมดแล้วนี่พ่อเอฟกิน้กาแฟดำสองช็อตดูดูเนี้ย
โอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอู้หอมไหม
โอ้มีฟองด้วย
ก็ทำไมมันเหมือนอร่อยกว่าที่แบบเครื่องอันเก่า
อันนี้สองช็อตสองช็อต
เหมือนอร่อยกว่าเครื่องเก่าโอ้โหมันก็อร่อยกว่าดิตัวนี้มันอัดแรงกว่าเอาเดี๋ยว
โอ้
อะไรนะ
กินดิไหนเดี๋ยวกินดิ
เดี๋ยวกินแล้ว
no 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 เอามาจากไหน
คืออะไรโนโน
อืมนี่กินฟองกินฟองนะ นุ่ม
จอยด้วยอย่างเงี้ย
ไข่กระทะก็เหมือนไข่ดาวปะ
ไข่กระทะก็ก็ไข่ดาวไง
แล้วมันต่างกันยังไงก็แค่ใส่ท็อปปิ้งไงนะ
ก็มีเขามีเครื่องเยอะกว่านี่ไงเออ
ใช่เยอะกว่าไข่ดาวไม่เห็นหรอ
ก็ไข่ดาวท็อปใส่ท็อปปิ้งกันนะ
ไข่ดาวใส่ท็อปปิ้ง
ก็ใช่ไง เออเขาเรียกว่าไข่ดาวพรีพรีเมียม
เออ
พรีเมียม เฮ้ยเดี๋ยวใส่ด้วยเหรอ
อืม
คาเฟ่พี่แทน
เอฟคาเฟ่
เอฟคาเฟ่
อืม
ใช้วันเดียวกิ่งเลย
อืม
ไม่แกะนี่
กาแฟมันหอมอร่อยกว่ากว่า ชงเครื่องตัวเก่าใช่ไหม
อืม
เพราะมันเป็นกาแฟคั่ว
ตัวเก่าเป็นกาแฟสำเร็จไง
อืม
นี่เป็นกาแฟคั่วแล้วก็บดเอง
บดเองเลยเหรอพ่อก็ใช้เครื่องปั่นแอดแอดแอดอยู่น่ะ
พ่อเป็นคนกดตัวบดเอง
อืม
หวานไปนิดนึง
ตอนแรกก็ถ้วยนั้นนะกะชงชาเขียวก็เลยใส่นมเยอะ
อืม
ก็เลยนมเยอะกว่าแก้วอื่น ครึ่งนึงไง กะแล้วว่าต้องหวานตอนแรกกะใส่น้ำเต็มๆไง
โมเดลงอแงแล้ว
จะลงจะลง
แกะ
กาแฟเขาอร่อยนะไม่ไม่เปรี้ยวเลย
เหรอ
กาแฟดำอ่ะไม่ไม่เปรี้ยว
ทำไมเมื่อก่อนมันเปรี้ยว
มันฝรั่งปะ
ใช่มันจะเปรี้ยว
ทำไมเปรี้ยว
ต้องเลือกยี่ห้อมา
มันใส่มะนาว
อืม มันบูด
อ้าวย่าเจอเล็บอีก
เด็กวัยรุ่นนี่กวนกวนนะ
อืมเนี่ย
เด็กวัยรุ่นนี่กวนตีนพ่อนะ
นี่ มีเล็บด้วย อันนี้ข้าวโพด
ขโมย
เอาขโมยของพี่ของโมเดลเลยพี่แทนขโมยของโมเดลไปแล้ว อื
เหมือนไปเที่ยวอยู่อะไรนะปีปีสองสามปีที่แล้วที่เราไปเที่ยวที่ทางเลยอะทางไหนนะ
ม
อืม
เออเชียงคาน
เชียงคาน
ทาน
เลยอะ แล้วตอนเช้าก็มานั่งกิน
นั่งกินหน้าบ้าน
กินหน้าบ้านน่ะ
หน้าบ้านพักอะอย่างนี้เนี่ย
เออใช่
แต่แบบที่ใส่ชุดสีแดงเงี้ย
แต่ที่เชียงคานเขาจะมีใส่บาตรเนาะ
ใช่ใส่บาตรข้าวเหนียว
ใส่บาตรข้าวเหนียว
ตรงไหนอะที่เป็นสะพานงั้นปะ
มาแล้ว อ๋อฮะ
ตรงไหน
เชียงคานไงที่
ที่ว่าไปนอนกันคืนนึงอะ
ที่เราไปเออ
แล้วตอนเช้าที่มานั่งกิน
ที่ไม่ใช่ทะเลอะ
ที่มานั่งกินคาเฟ่หน้าหน้ารีสอร์ทอะ
ที่ใส่บาตรข้าวเหนียวอะ
แล้วเราต้องไป
คือเขาต้องปั้นตกตกข้าวเหนียวแล้วก็ปั้นปั้นปั้นเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปในบาตรตอนแรกเราไม่รู้ไง
ขยำ
แล้วก็ เมื่อก่อนนั้นนั้นเราไปแวะไปแวะเป็นลูกศิษย์วัดใช่ไหมกินข้าววัดแล้วเราก็ได้ข้าวเหนียวแจกมา <laughs> แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่า
สรุปสรุปเขาปั้นอย่างนี้เลยปั้นใส่บาตร
ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครใส่บาตรนะก็มือใครมือมันไงใส่มาสิบมือเอ้ยสิบ สิบเจ้าก็สิบสิบสิบมืออะ
ไม่มันไม่ใช่เหมือนข้าวสวยไงที่แบบช้อนตักอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขาใส่บาตรเขาเสือเราใช้ช้อนตักแต่ทางนู้นเขาแบบขยำขยำแล้วก็ใส่
แทนลืมเหรอ
ลืม
เราก็กินเราไปกินเป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยเราก็จะกินขี้มือ
อ๋อแทนก็ไปนี่แทนก็ตัวหน่อยเดียวอ่ะ
ขี้มือคนปั้นประมาณ ร้อยกว่ามือ
ไข่กระทะฝีมือพี่เจี๊ยบนะคะแต่กาแฟฝีมือพี่เอฟ
แบบว่าบรรยากาศชิวๆไงอร่อยชิวๆ
อร่อยชิวๆอยู่ที่บ้านเนาะ
กาแฟอร่อยสุดแอร่อยสุด
เนาะ
เนาะ
กาแฟอร่อยสุด
เย้
กาแฟอร่อยสุดกินหมูยอก็ไม่กิน
เกียร์
อืม
แต่กินกาแฟหมดเลย
ก็บอกแล้วอ่ะ
<laughs> ฮ่าลูกกินกาแฟหมดเลยนะนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามถึงท้ายคลิปเนาะใช่ไหม
โอ้
ถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ พรุ่งนี้จะกินอะไรต่อไปคอยติดตามชมนะคะทุกคน
จ้ะ
โอ
เออ้
วันนี้ไปแล้วค่ะ
กินอะไรดี
บ๊ายบ
ไปแล้วครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
าย
ย สวัสดีครั
ยสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ
ออกง่ายไปปิด